พี่น้อง พระเอกกับนางเอกเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า มื้อวานเพิ่นก็ไปแสดงอยู่ขอนแก่นพี่น้อง ฝนตกพื้นลื่น จับมือกันเดิน พระเอกดูแลเทคแคร์นางเอกเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า ถนนมันลื่น เพิ่นก็เลยจับมือกันเดินแหมพี่น้อง ขึ้นเวทีเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย ฝนตกพื้นลื่น จับมือกันเดิน SP ดูแลเทคแคร์กัน อบอุ่นน่ารักที่สุดเลย พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้องจ้า ยายนิวก็ขออนุญาตบอสแพรว บอสซัน ทีมแอดมิน สุผู้สุคนอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย เป็นตาฮักคักพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ยิ้มตาม มีความสุขนำ SP พี่น้อง พระเอกกับนางเอกเป็นตาฮักคัก ดูแลเทคแคร์หัวใจกันและกันไปตลอดนะคะ สวยหล่อทั้งคู่ น่ารักมากค่ะ โอ้ย เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็ส่งหัวใจให้รัวๆ น่ารักที่สุดเลย รักมากคู่นี้ สดใส พระเอกนางเอกสมกัน หล่อสวย รักกันตลอดไปนะคะ รักๆ ค่ะ น่าฮักคักพี่น้อง ดูแลกันไปครับลูก จับมือกันไว้แน่นๆ อย่าปล่อยมือกันนะครับ น่ารักที่สุดเลย อยู่แบบนี้นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ จัดไปเลยครับ แม่รอวันที่แม่ซื้อมา 199 นะครับ รอฟังข่าวดีครับ แม่ ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่ารอฟังข่าวดีเด้อ พระเอกลาวจัดอันกลุ่มปิด 199 พี่น้อง วันพิเศษของพระเอก อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อพี่น้องจ้า น่ารัก พระเอกดูแลนางเอกดีมาก เห็นแล้วยิ้มตาม มีความสุขมากๆ นะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ SP น่ารักที่สุดค่ะ บักหล้าน่ารักมากครับ ดูแลเอื้อยตลอดไปนะคะ รักที่สุดเลยค่ะ เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า พระเอกกับนางเอกดูแลเทคแคร์กัน คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ เยี่ยมมากลูก จับมือกันเอาไว้ให้แน่นๆ นะจ๊ะ รักที่สุดเลย คู่นี้แม่นพี่น้องจ้า ขึ้นเวทีนำกันเป็นตาฮัก ตาฮักพระเอกกับนางเอกพี่น้องจ้า ซะแม่นเพิ่นเหมาะสมกันคัก เอนเตอร์เทนเก่ง เสียงดี พูดดี ทัศนคติดี โอ้ย สุดยอดคักพี่น้อง เหมาะสมกันคักซะ น่ารักมากค่ะ เหมาะสมกันมาก สวยหล่อน่ารัก คู่สร้างคู่สมที่น่ารักที่สุดค่ะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ปะปี๋ดูแลมามีไม่ห่างเลย จับมือกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ปะปี๋มามี โอ้ย น่ารักที่สุดเลยอะพี่น้อง คู่สร้างคู่สมเหมาะสมกันมากจริงๆ ค่ะ พระเอกกับนางเอกเนาะพี่น้องจ้า เป็นตาฮักคัก ดูแลเทคแคร์ซึ่งกันและกัน พระเอกลาวก็บอกว่าลาวเต็มใจดูแลเทคแคร์คนที่ลาวฮักพี่น้อง นางเอกก็เป็นตาฮักสวยงามน่าฮักรักพี่น้องจ้า โอ้ย น่ารักที่สุดเลยอะพี่น้อง ยิ่งดูไปก็ยิ้มตามไป มีความสุขมากค่ะ SP หล่อสวยเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ แม่นพี่น้อง ขอให้พระเอกนางเอกพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน เฮงๆ ปังๆ ได้รวย เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้าพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย